On
ของแท้
นะครับ ปกติมันเป็น normal close ก็คือเมื่อไม่มีกระแสมันจะปิดไว้
อืม
นะครับ คือน้ำจะไม่ไหล รีเลย์ตัวนี้จะไปสั่งให้มันไปโหมดเป็นโหมด on คือน้ำจะไหล แล้วก็ อ่ามันก็จะไปสั่งตัว
Magnetic
magnetic switch นะครับ magnetic contactor ตัวนี้นะครับ เพื่อไปสั่งการให้
ปั๊มทำงาน
ปั๊มทำงาน
พอทำงาน
รีเลย์รีเลย์
ทำงานคู่กัน
รีเลย์ตัวนี้สั่งสั่ง solenoid ก่อน แล้วก็ไปสั่งปั๊มอีกทีหนึ่ง
โอ้มันจะหน่วงเวลากันนิดนึง
หน่วงเวลากันนิดนึงครับ
อ๋อ
อันนี้มันหน่วงเวลาประมาณกี่วิ
เปิดก่อน
ศูนย์จุดห้าวิใช่ไหมประมาณประมาณนั้น
โอ้เร็วกว่านั้นเลย
เพื่อ
เร็วเร็วกว่านั้นอีก
ฮะ เร็วกว่านั้นเหรอ
ครับ
ก็ขอขอให้มันมีระยะห่างคือหน่วงเวลานิดนึง
อ่ามีระยะหน่วงเวลาอยู่แล้ว
คือมัน มันอันนี้มันจะมาจากเป็นมาตรฐานของโรงงานหรือว่าเราต้องมาตั้ง
เป็นมาตรฐานของโรงงานครับเป็น
อ๋อไม่มีมามีการปรับตั้ง
เป็นมาตรฐานของโรงงานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เอออุปกรณ์ตัวนี้คือ switching แต่ว่า สาเหตุที่ผมใช้ switching ก็เพราะว่าผมใช้ไฟแค่สิบสองโวลต์ เป็น
ไฟดี
เป็นไฟ ดี ซี ด้วยนะครับ switching ก็มันสะดวกดี ถ้าเกิดว่าเป็นไฟ เอ ซี ยี่สิบสี่โวลต์ก็ต้องใช้หม้อแปลง นะครับ ใช้หม้อแปลง
แป้งเพื่อ
แปลงกระแสจาก สองร้อยยี่สิบ หรือ สามร้อย เท่าไหร่นะสามเฟสมันกี่วัตต์
สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบ ลงมาให้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์
อ๋อปรับให้เป็นยี่สิบสี่โวลต์ เอซีเหรอครับ
ใช่ครับเพราะว่าถ้า solenoid มันเกี่ยวกับระบบน้ำเนาะถ้าใช้ถ้าใช้สองร้อยยี่สิบ
ถ้ามาเป็น ดีซีไง มันมาสั่งแพ็คนะ
โวลต์ ถ้าใช้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เลย อันตราย
กินยัง
นะครับ
เสียบเลย
เราส่วนใหญ่ก็จะใช้เพื่อให้วิ่งได้ไกลก็จะเป็นเอ
นี่ ทุเรียนเออ
ซี
ของแถมเลยนะทุเรียนแถมเลย
ยี่สิบสี่โวลต์
อืมเป็น เอ ซี กันยังวะ
แล้วอาจารย์ เอ ซี ยี่สิบสี่โวลต์เนี่ยเดินสามารถเดินไกลได้
ใช่
เดินไกลได้ครับ
เหรอครับถ้าเป็น A- ถ้าเป็น เอ ซี เดินไกลได้
ถ้าเป็นเอ ซี จะเดินไกลได้ ดี ซี เนี่ยก็
เราเพิ่มแอมป์นะครับ เพิ่มแอมป์ในตัว switching เปลี่ยนให้มันแอมป์เยอะขึ้นกว่าเดิม
ถ้าเป็นดี
มันจะได้
ซี ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็น ดี ซี
อ่าถ้าเป็น ดี ซี เพิ่มแอมป์ขึ้น
ใช่ครับ